สลับที่ได้ไหมออกมานั่น
อะไร
แต่ออกเลย
ตัวที่จองตัวที่จองนะครับน่าจะเป็นกระมงไหมตึกๆไหม
กระมงครับ กระมงครับผม
เล็กๆจับดำขึ้นมาเลยเล็กไซนี้แน่นๆ จับจอกจับจอกย้ำเลย
ไซ ระวังอย่ามาทำเดี๋ยว อย่ามาตรงนี้มา
เย้
ผ่านผ่านผ่าน ข้างนอกข้างนอกก็หินทั้งนั้นอย่าหลุด ผลเนี่ย โอ้ยกดแล้วตับโลนะ
เดี๋ยว
ใส่พอๆกัน จะได้กัน อีกแล้วครับอีก มาตั้งหลบตั้งผลเลยท่านผู้ชมอันนี้
นี่ไอ้คิม ไว้ไหนวะ คิมไปยังไงวะใช่ดิ คิมพุ่ม ตัวนี้ ใส่สองตัว
ยังไม่เห็นปลาท่านผู้ชมออกขาวๆมาแล้วกระมงครับกระมง ดำเลยดำเลย ดำเลย ปึ้งครับผม เหลี่ยมนี้ได้2ตัวครับท่านผู้ชมเอกตัวที่3นะครับ ดำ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 
เดี๋ยวเว้ย
ดำมาเลย
ยกเลย ไปอันเดี๋ยวอีกนาที
ดำมาเลยโอเค รอทุกคนนะครับ หัวเรือครับหัวเรือหัวเรือทำงานอีกแล้วท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะ ไปข้างหลัง
ไอ้ยะหล่อๆไอ้ยะไอ้ยะ
อันไปเลยอันไปเลย ร้อย ไปข้างหลังยังไปข้างหลัง
เป็นมงใช่ไหมปลากระมง
เก็บได้ ยังไม่
จุ่มลงไปจุ่มเลยจุ่มคันจุ่มคันลงจุ่มคันไปอัดจุ่มอัดรายการจุ่มน้ำเดี๋ยวมันบาดท้องเรือ ค่อยๆงัดขึ้นมา เวลามันเล่าท้องเรือจุ่มลึกๆเลยโอ้ตัวเป็นเล็กตัวนี้ตัวใหญ่นะ มีเถียงอ่ะ โอ้จากท้ายเรือไปตรงเรือเฉย โอ้ฮอตจริงๆไว้ตัวที่5เนี่ย โอ้ไม่ธรรมดาอีกแล้วตัวนี้
เดี๋ยวเกี่ยวให้เดี๋ยว
นี่เลยครับครับ
<laughs>
เดี๋ยว
อืม
พอเอกไปรับไปผมจะตักให้เดี๋ยว
นั่นแหละจับได้เขาก็ได้จับมา
เอก ใจเย็นๆ อย่าแคบดิอย่าแคบอย่างเดียวดิเดี๋ยว เอาติดต่อเกือบ
เอาจูไปหาแล้ว โอเค ครับ